อย่างเฟี้ยวอ่ะโอเค สวัสดีครับ ผมนัทขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์วันนี้ยินดีนำเสนอเป็น Z800 ครับผมปี 2015 นะ ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมอย่างเอาอ่ะ ผมบอกเลยเสียงเครื่องอย่างแน่น แล้วแบบว่าคันนี้นะมาแบบเต็มๆนะ มาพร้อมกับท่อ Race Fix นะครับ เป็นท่อแท้นะครับผมไทเทเนียมนะ แล้วคันนี้เป็นสีเขียวดำตัวหายากแล้วนะ เป็นตัวสุดท้ายนะครับของ Z800 นะ แล้วอีกปี 17 ก็กลายเป็น Z900 ไปแล้วนะพอปี 16 มันก็จะเปลี่ยนโฉมนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับยางหน้าหลังเป็น Pirelli Super Corsa นะ ดอกยังใช้ได้นะครับผมไม่แตกงานนะ รถพร้อมใช้เลยแล้วแบบว่าฟังเสียงดิ รถไมล์เท่าไหร่อ่ะ เดินทางมาอยู่ที่ 17,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะ แล้วฟังเสียงความแน่นของเครื่อง นะ แบบมันแน่นมากอ่ะ แล้วท่อ Race Fix นะที่มาพร้อมกับ Z800 นะทำให้ตัว Z800 เองเนี้ยแรงด้วยนะครับผมแรงขี่มันเสียงเพราะอะไรประมาณนี้ตำหนิผมชี้ตำหนิให้ดูด้วยนะมันจะได้จบๆภายในคลิปเดียวนี่นะครับอันนี้คือสีเดิมของ Z800 นะถ้าสีเดิมมันจะบางแบบนี้นะครับผมแล้วก็เนี่ยตรงนี้ น่าจะเป็นคนซ้อนอาจจะใส่อะไรตรงขาแล้วก็เนี่ยแค่นี้นะครับไม่มีล้มชนหนักนะครับรับประกันโครงสร้างนะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้วยนะครับผมครบหล่อๆเสียงลั่นๆไมล์น้อยอ่ะต้องจัดนะครับสำหรับคันนี้ผมเปิดขายอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้น149นะครับได้ limited Z800 ไปขี่หายากแล้วนะผมบอกเลยไอ้ความหายากอ่ะไม่ใช่ Z800 แต่ความหายากคือความสวยของมันสภาพของมันสำหรับคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 31,000 บาทนะครับผม 31,000 ผ่อนอยู่ที่ 4,800 กว่าบาท 36 งวดใครที่สนใจนะครับติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร 0877226376 นะครับผมอย่าลืมบัญชีที่โอนบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เท่านั้นผมย้ำเลยนะมิจฉาชีพเยอะมากโอนบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เท่านั้นหรือวิดีโอคอลให้เจอหน้าผมเท่านั้นประมาณนี้ใครสนใจคันนี้จัดมาขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ